เรื่องอีก
มับ วิธีการหาของผมเนาะผมสีเบิ้งตามดินแตกแบบนี้ครับผมแล้วก็เอาไม้เคลียร์ครับผมเดี๋ยวใส่ไอเราเคลียร์เนาะ แล้วเขียดมันก็สีโดดขึ้นมากครับผมเขาก็รอจับมับ โอ้โห หลายเติบเลยครับพี่น้องในแพร่เขียวแง่งเขียวนี่ครับผม ครับผม ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผม โอ้ มือตื้อๆพี่น้องไฟดับ มื้อนี้ออกหาอยู่หากินยามค่ำคืนครับพี่น้องผม หลังจากที่ หาไม้ดักหนูเนาะ บ่มีครับผมก็เลยพากันเปลี่ยนแนวเนาะมื้อนี้ ออกจับเขียดครับผมยามค่ำคืนครับ <laughs> เอา มื้อนี้วิธีการหาเขียดเนาะ ก็ที่เป็นไม้แบบนี้ครับผม นี่ สระน้ำเก่าๆครับผมที่มันมีดินแตกๆแบบนี้ครับผมแล้วก็ เปิดตามดินแตกๆแบบนี้ครับ มากับไอ้คือเก่าครับผมไอ้ยักษ์ครับผม
สวัสดีครับ
มาสองคนครับผมหาอยู่หากิน แบบฟรีสไตล์ครับพี่น้องเนาะ หลังจากที่ไปหาดักหนูครับผม
เจอแล้วเจอแล้ว
ตอนแรกกับอะไรเอ้า ไอ้เราเจอแล้วครับผมนี่ครับมันอยู่แบบนี้ครับผมพี่น้อง นี่ครับผม นี่เห็นแต่ไอ้ปลายจมูกเพื่อนเนาะนี่ครับเดี๋ยวใส่ไอ้แล้วขุดเอาเนาะ แค่เอาตามดินที่มันแตกๆโอ้
เอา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 
นู่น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 
พูดพูด หอบพูดแล้ว
โดดมานี่แล้วครับพี่น้อง ครับโอ้โห
เอาได้อีก
โอ้โห ตามตาม มับมับเอาจนได้ครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับลักษณะเขียดก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม
อีโม
เขียดอิโม่ครับผมหรือว่าเขียดไล่ครับผมเขาเอิ้นกันเนาะประมาณนี้ครับผมแล้วแต่ท้องถิ่นเนาะ กะ จับแล้วก็นำไปประกอบอาหารได้หลายชนิดนะพี่น้องเนาะ ต้ม ทอดปิ้ง ย่างแล้วแต่ ไผสิเอาไปเฮ็ดประกอบอาหารแบบใดเนาะพี่น้องผมแต่ผมสิเอาไป อ่าเป็น เขียดตากแดดครับผมเอามาทอดกิน เป็นกับแกล้มก็ได้หรือว่าเป็นกับข้าวก็ได้ครับพี่น้องผม เดี๋ยวจับไปเรื่อยๆน้ำกันครับ หาอยู่หากินครับผม หมานไผหมานมันครับพี่น้องไปลุยกันครับผม
เรื่องอีก
มับ เสร็จครับ
จะไม่แย่งกูทำไมวะ ทำไมเปรี้ยแค่
พี่น้อง วิธีการหาของผมเนาะผมสีเบิ้งตามดินแตกแบบนี้ครับผมแล้วก็เอาไม้เคลียร์ครับผมเดี๋ยวใส่ไอแล้วเคลียร์เนาะ แล้วเขียดมันก็สีโดดขึ้นมากครับผมเขาก็รอจับมับ โอ้โหตามตามตาม ตาม
เอา ใส่แล้วล่ะ
หาย นี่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 
นี่นี่
นี่นี่ มับนี่ครับน้อง เขียดกะที่โตประมาณนี้ครับผม
ได้แล้วครับนี่ครับ
โตใหญ่ๆอ้วนๆครับผมนี่ครับ เมื่อกี้ก็จับมาแล้วจักน้อยครับผมพอได้อยู่ นี่ครับ ถือว่าหลายเติบครับผม
นี่ครับ ตำ ห้อยตีนงัว
นี่ครับ ตามห้อยตีนง้อครับผมนี่ครับเขียดมันสิเข้าไปซุกอยู่ทางไต เราก็หาจกเอาแต่ก็ต้องระวังระวังในพี่น้อง เผื่อมีสัตว์มีพิษต่างๆครับผมนี่ ไปมาอีกแล้วไปจับไปทำกันเรื่อยๆครับผม
ตัวนึง นี่ มันนี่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 จับ นี่ อ้าวใครจะเป็นข้อถูกแต่
ครับผมนี่จับมาจากน้อยนะครับผมนี่ เมื่อกี้เอาผ้าแยงมาใส่ครับผมนี่หลายๆเติบอยู่ครับผมนี่ นี่ครับ หลังจากที่จับใส่ขวดเนาะ แล้วก็เอามาเทใส่ร่วมกันครับผม ในผ้าแยงนี่ครับผมนี่ หลายเติบเลยครับผมจับมาได้ประมาณ เกือบเกือบชั่วโมงครับผม เดี๋ยวเราหาเบิง ตามสระน้ำเก่าๆแบบนี้ครับผมสระน้ำแห้งๆครับผม นี่ครับผมจับใส่ขวดครับผมแล้วก็จังเอามาเทครับผม ใส่ผ้าแยงครับผม นี่ครับ จับผู้ลูกขวดกับไอครับผมไอแล้วอยู่ตั้งพุ่น นะครับ แค่ใน ในสระนี่สระเดียวครับผมมันเป็นดินแตกๆครับผม พากันเคลียร์เอาครับผมนี่ ตามดินครับ ครับผมนี่จับเสร็จแล้วครับ มาอยู่อ่าเถียงหน้าของนาครับผมเมื่อกี้จับอยู่โซนนี้ครับผมนี่ แล้วเลาะสระน้ำฝั่งนี้ครับที่ว่าดินมันแตกๆครับผม นี่จับมาน้ำกันครับผมนี่ของไอ้แล้วจับใส่ขวดครับผม ก็จับแล้วก็จับใส่นี่น้ำครับนี่ในผาแง่งนี่ครับผมนี่ หลายเติบเลยครับพี่น้องในแพร่เขียวแง่งเขียวนี่ครับผม บางคนก็เอิ้นแง่งเขียวบางคนก็เอิ้นแพร่เขียวครับผมนี่ หลายเติบอยู่พี่น้องนี่เป็น เกือบร้อยตัวครับผมนี่ของไอ้เราจับใส่นี่เนาะเราเอาแค่ พอกินครับผมนี่พอได้อยู่ได้กินครับผมพอมันมีหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ขี้ข้านจับครับผมมันส่วนมากมันสิมุดในดินแตกๆนะครับผมเอามันยากครับผม เอา นี่แหละผลงานค่ำคืนนี้ครับผมนี่ หลายหลายหลายพี่น้องถือว่าหลายครับผมนี่ ต้มยำแซ่บๆหรือว่าสิเอาไป เป็น แดดเดียวหรือสิเอาไปปิ้งย่างแล้วแต่ กรรมวิธีหรือว่าแล้วแต่การ ทำอาหารของแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับค่ำคืนนี้ก็เปลี่ยนแนวนะพี่น้องเนาะจากการหาดักหนูครับผมมันบ่มีหมายแล้วครับผมช่วงนี้หายากครับผม ก็เลยมาจับเขียดเนาะเอาไปประกอบอาหารครับผมมื้ออื่นเนาะจะไปแม่เราเฮ็ดเนาะแล้วแต่เราเฮ็ดหยังกินกันแล้วแต่ครับผม สำหรับการหาอยู่หากินคืนนี้ก็เสร็จสิ้นไปเพียงส่ำนี้ครับพี่น้องผมมื้อนี้ผมมาจับกับอ้ายสองคนกับผมนี่ครับ อ้ายยักษ์ครับผม
ครับ
เอาจังไดก็
มันมันมันอยู่ครับคืนนี้มันมันมัน
มานอยู่ครับอ้ายละว่าเอาจังไดก็ หาอยู่หากินเนาะขอให้พี่น้องมันหมานกับผมไผออกหาอยู่หากินเนาะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดติดตามกับผมกดกระดิ่งไว้ เพื่อรอรับชมคลิปต่อๆไปกับผมว่าสิพาไปหาอยู่หากินแนวใดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันนะพี่น้องเนาะหากมีสิ่งไหนที่ผิดพลาดในคลิปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ครับผมอ่ะขอลาเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับบ่าวฟรีสไตล์กับอายักษ์ครับผมขอลาครับไปเพียงเท่านี้ครับผมฝันดีทุกๆคนครับผม
ครับ สวัสดีคร
ขอบคุณครับ
ับผม